ทางพุทธเนี่ย คนที่จะบวชกับพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็น เอหิภิกขุอุปสัมปทาเนี่ย ถ้ามีบารมีเคยทำบุญเกี่ยวกับว่าถวายผ้าไตรจีวรมาก่อนเนี่ย เมื่อพระพุทธองค์ตรัสว่า เธอจงเป็นภิกษุมาเถิด จงประพฤติพรหมจรรย์เนี่ย เพศของผู้นั้นก็จะ กลายเป็นเพศ บรรพชิต เป็นเพศของภิกษุ ที่มีจีวรมา โดย ทันทีนะโดยอัตโนมัติด้วยบารมีของผู้นั้นเองแล้วก็ด้วยพุทธานุภาพนะครับ อย่างพระปุกุสาติเนี่ยท่านก็ ไม่ได้ ทำบุญ ถวายไตรจีวรนะครับ พระพุทธองค์ก็บอกว่าตรัสว่าถ้ายังไม่มีไตรจีวรก็ยังบวชไม่ได้นะครับ คือในสมัยโบราณเนี่ย คนที่ บรรลุเป็นพระอรหันต์ก่อนที่จะบวชเนี่ย พระพุทธองค์ก็จะ ตรัสว่าเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดจงประพฤติพรหมจรรย์ อย่างพระยสะเนี่ยพอ ก่อนที่จะได้บวชเนี่ยบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วแล้วก็ ก็คือ ไม่ต้อง ทำที่สุดแห่งทุกข์แล้วก็คือที่สุดที่สุดแห่งทุกข์เนี่ยได้กระทำเรียบร้อยแล้ว พระพุทธองค์ก็ตรัสแค่ว่าจงประพฤติพรหมจรรย์นะครับ แล้วก็เพศก็กลายเป็น เป็นภิกษุไปเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นพระโสดาบันถึงพระอนาคามีเนี่ย ถ้าพระพุทธองค์บวชให้เนี่ยพระองค์ก็จะทรงตรัสว่า จงเป็นภิกษุมาเถิดทำอันเรากล่าวดีแล้วจงประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบนะครับ ก็คือถ้าใครได้ถวายจีวรมาก่อนแต่จีวรมาก่อนเนี่ยก็มันก็จะมาโดยอัตโนมัติ แต่พระปุกุสาติเนี่ยไม่ได้ทำบุญตรงนี้ไว้นะครับ ก็ไปแสวงหาจีวรสุดท้ายก็โดน โคยักษินีนะฮะขวิดเอานะครับ คือโคยักษินีในความในคำอธิบายก็คือเป็น โคที่มีนางยักษินีมาสิงนะครับเป็นการ อาฆาตมา หลายชาติเป็นการจองเวรจ้องทำลายล้างกันมาหลายชาตินะครับจนกระทั่งชาติที่ท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ย ก็ยังจ้องที่จะทำลายอยู่ ก็เลยโดนโคยักษินีปิดตายนะครับ ซึ่งท่านก็ไปเกิดในชั้นสุทธาวาสนะครับเพราะว่าท่านได้เป็นบรรลุเป็นพระอนาคามีแล้วนะครับ แต่ถ้าใน เรื่องของ กามนิวาสิทถีเนี่ยถ้าก็แปลมาก็จะแปลว่าโคบ้านะครับ ก็คือแปลมาจากภาษาอังกฤษแต่ถ้าใน เนื้อเรื่อง